สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเข้าใจในภวังค์ทั้งสามคือ อดีตภวังค์ ภวังคจลนะ และภวังคุปัจเฉทะแล้ว ก็นำมาเปรียบเทียบกับกาลเวลาทั้งสามคือ อดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล จะพอให้เข้าใจว่า อดีตภวังค์เป็นอารมณ์เก่า เป็นจิตใต้สำนึก เป็นสัญชาตญาณที่มีอารมณ์เดียวกับภวังคจิตนั้น เป็นผลในปัจจุบันที่เกิดจากเหตุในอดีต ส่วนในภวังคจลนะ เป็นอารมณ์เก่า อารมณ์เดียวกันกับอดีตภวังค์ แต่เริ่มมีอารมณ์ใหม่เข้ามากระทบแล้ว โดยภวังคจิตรู้ว่ามีอารมณ์ใหม่จากทวารหกนั้นมากระทบแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่มีการรับอารมณ์ใหม่นั้นเข้ามาปรุงแต่งใหม่ คือรู้เฉยๆเท่านั้น โดยวัตถุหก รู้อารมณ์หกด้วยวิญญาณหก จากทวารหก แล้วเกิดวิถีหกขึ้นมา คือในปัญจทวารห้าและมโนทวาร ก็เกิดภวังคจลนะนี้ได้เหมือนกัน ส่วนในภวังคุปัจเฉทะนั้น เป็นการตัดกระแสภวังค์เก่าให้ขาดลงไป ภวังคจิตหรือมโนธาตุนั้น จะรับเอาอารมณ์ใหม่เข้ามาปรุงแต่ง จึงเกิดผัสสะหกและวิสยัปปวัตติฉักกะ หรือความเป็นไปของจิต หรือวิถีจิตขึ้นมา ถ้าไม่ประกอบด้วยเจตนา หรือเป็นอเหตุกจิต ที่เป็นวิบากจิต15 เรียกว่าเป็นการเสวยวิบากกรรม ที่กล่าวมานี้จัดเป็นผลในปัจจุบัน ที่เกิดจากเหตุในอดีตนั่นเอง ส่วนในกิริยาจิตอีกสามคือเป็นจิตที่สักแต่ว่ากระทำจึงไม่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ไม่เป็นบุญหรือเป็นบาปนั่นเอง ดังนั้นในอเหตุกจิตทั้ง18แบบนี้ จึงไม่มีเจตนาไม่มีผลตามมาในอนาคต ถ้าเกิดจากเหตุอย่างน้อยหนึ่งเหตุ ถือว่าเป็นมโนกรรม ไม่ว่าจะเป็นอกุศลกรรม หรือกุศลกรรมก็ตาม จัดเป็นเหตุในปัจจุบัน เหตุหกนั้นได้แก่ โลภะ โทสะ โมหะ อะโลภะ อะโทสะ และอะโมหะ เมื่อมีอย่างน้อยหนึ่งเหตุขึ้นไป และมีเจตนาเกิดขึ้นร่วมด้วยกัน ก็จะเกิดสัพพจิตตสาธารณเจตสิกทั้งเจ็ดขึ้นประกอบกันคือ ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา เอกัคคตา ชีวิตินทรีย์ และมนสิการ จึงทำให้เกิดเหตุในปัจจุบันทั้งห้าขึ้นคือ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน และภพ ซึ่งเป็นกรรมภพขึ้น นั่นคือเป็นกระบวนการสร้างกรรมใหม่ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมก็ตาม การสร้างกรรมในปัจจุบันก็คือสร้างเหตุในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อมีการสร้างกรรมสร้างเหตุขึ้นมา ก็จะทำให้มีผลตามมาในอนาคต ก็คือวิบากกรรมจากกรรมจากเหตุที่สร้างขึ้นในปัจจุบันนี้ ซึ่งผลในอนาคตก็คืออนาคตการ หรือผลทั้งห้าได้แก่ วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ และเวทนา การเกิดผลในอนาคตทั้งห้านั้น ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในประวัติการและปฏิสนธิการ การเกิดผลในประวัติการก็เกิดขึ้นในวิถีจิต หรือความเป็นไปของจิตในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในภพชาตินี้ จิตจะเกิดการเสวยเวทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ สุข หรือเฉยๆ จากการขึ้นวิถีจิต จนเกิดชวนะจิตขึ้นมา และเมื่อจบวิถีจิตแล้วก็จะกลับเข้าสู่ภวังคจิตตามเดิม วงล้อของธรรมจักรก็จะหมุนไป วาระจิตในขณะนี้ก็จะกลายมาเป็นผลในปัจจุบัน ส่วนเหตุที่ทำให้เกิดผลในปัจจุบันขณะนี้ ก็จะกลับกลายเป็นเหตุในอดีตไปเลย เพียงชั่วในหนึ่งรอบวิถีจิตเท่านั้น ที่จะมีอยู่ 17 ขณะจิต เมื่อมีการเสวยเวทนา หรือเกิดชวนะจิตขึ้นมาแล้ว ก็จะทำให้มีตัณหาเกิดขึ้นตามมา จึงทำให้เกิดเหตุในปัจจุบันรอบใหม่ขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นการหมุนวงล้อธรรมจักรในประวัติการไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าวนเวียนหรือเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ส่วนการเกิดผลในปฏิสนธิกาล คือเมื่อตายจากภพชาติที่เป็นอยู่นี้ไป เมื่อเกิดจุติจิตขึ้นมา กรรมภพก็จะมาปรุงแต่งให้เกิดอุบัติภพหรือชาติขึ้น เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นมาใหม่ในภพชาติใหม่ เหตุต่างๆที่ทำให้เกิดปฏิสนธิจิตขึ้น ก็จะกลับกลายเป็นเหตุในอดีตไป ปฏิสนธิจิตนั้นก็จะกลับกลายเป็นผลในปัจจุบันทันที ภวังคจิตที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะกลายเป็นผลในปัจจุบันที่เกิดจากเหตุในอดีต มีอารมณ์เก่าจากกรรมภพที่มาปรุงแต่งจุติจิตนั่นเอง เรียกว่าเป็นอดีตภวังค์ นั่นคือวงล้อธรรมจักรจะหมุนวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เคยเป็นปัจจุบันในเมื่อก่อน ก็จะกลับกลายเป็นอดีตของปัจจุบัน ขณะนี้ลมหายใจนี้ ขณะจิตนี้ วิถีจิตนี้ ภวังคจิตเองก็จะหมุนไปตามวงล้อธรรมจักรด้วยเช่นกัน จะเห็นว่าภวังคจิตนั้นเป็นอนัตตา คือเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่ง ไม่สามารถบังคับให้ภวังคจิตเป็นไปตามต้องการได้ ภวังคจิตของปุถุชนทั้งสี่ประเภท ก็จะเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ มีลักษณะทั้งสามคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ครบถ้วนทั้งสามลักษณะ ดังนั้นจะเห็นว่าจิตใต้สำนึกสัญชาตญาณที่เป็นอดีตภวังค์นั้น จึงสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่ง ถ้าต้องการให้ภวังคจิต จิตใต้สำนึกหรือสัญชาตญาณที่ดี ก็ต้องหมั่นเพียรสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้ เช่น มหากุศลจิต มหคตกุศลจิต และโลกุตระกุศลจิต และพยายามหาทางละอกุศลจิตไปเรื่อยๆ ตามแบบสัมมัปปทานสี่หรือสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบคือ 1. อกุศลจิตที่เกิดขึ้นมาแล้ว ให้พยายามละให้หมดไป 2. อกุศลจิตที่ยังไม่เกิดขึ้น พยายามอย่าให้เกิดขึ้นมา 3. กุศลจิตที่ยังไม่เกิดขึ้น พยายามสร้างให้เกิดขึ้นมา 4. กุศลจิตที่เกิดขึ้นมาแล้ว พยายามต่อยอดทำให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนในภวังคจิตของพระอรหันต์จิตคือพุทธะเป็นจริมกะจิต เป็นนิพพานธาตุ จะเหลือลักษณะเดียวคืออนัตตาที่เป็นบรมสุขไม่แปรผันไปเป็นทุกข์อีกเลย สรุปแล้วอดีตภวังค์หรือภวังค์เก่าเป็นจิตใต้สำนึกเป็นสัญชาตญาณมีอารมณ์เก่าเกิดจากกรรมภพปรุงแต่งจุติมาเป็นปฏิสนธิจิตแล้วเข้าภวังค์จึงเป็นผลในปัจจุบันที่เกิดจากเหตุในอดีตภวังคจลนะเหมือนกับอดีตภวังค์แต่เริ่มมีอารมณ์ใหม่เข้ามากระทบแล้วเพียงแต่ยังไม่รับอารมณ์ใหม่เข้ามาเท่านั้นเอง การปรุงแต่งจากอารมณ์ใหม่นั้นยังเป็นอนาคตการซึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ ถ้ากระแสภวังค์ไม่ขาดหรือไม่มีภวังคุปัจเฉทะ ก็จะไม่มีการรับอารมณ์ใหม่นั้นเข้ามาปรุงแต่งจึงไม่มีอนาคตเกิดขึ้นมาจากอารมณ์เหล่านั้นได้ ภวังคุปัจเฉทะ คือการ ตัดกระแสภวังค์ให้ขาด มีการรับอารมณ์ใหม่เข้ามาปรุงแต่ง อารมณ์ใหม่ที่มากระทบเหล่านั้น ก็จะกลายเป็นเหตุในปัจจุบันทันที จึงเกิดการขึ้นวิถีจิตต่อไป เมื่อเกิดชวนจิตขึ้นมาเสวยอารมณ์ ก็จะกลับกลายเป็นผลในปัจจุบันทันที อารมณ์ที่เพิ่งรับเข้ามาปรุงแต่งให้เกิดวิถีจิตเมื่อในขณะจิตที่แล้ว ก็จะกลับกลายไปเป็นเหตุในอดีตทันที เมื่อเสวยเวทนาแล้วเกิดตัณหาขึ้นมา ก็จะเกิดกรรมภพขึ้นคือเหตุในปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้เกิดผลในอนาคตได้ทั้งในประวัติการและปฏิสนธิการ แล้วแต่กรรมภพนั้นๆ จึงเป็นการเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนั่นเอง